สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคัดข่าวดีค่ะ
คัดข่าวดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งพระพุทธศาสนาก็ว่าได้นะคะเพราะว่าวันที่
ค่ะ
22 กุมภาพันธ์นี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ แล้วก็ยังตรงกับวันมาฆบูชาอีกด้วยค่ะ หลายๆ โรงเรียนนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนมันดาอุปถัมภ์และโรงเรียนเมธังกราวาสเพื่อเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมนะคะ เนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดน้ำคือถนนน้ำคือตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็รู้จักเข้าวัด รู้ถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา 9 เดือน ซึ่งก็เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติที่ดี ละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์
และหลังจากที่ปฏิบัติธรรมในโบสถ์แล้วนะคะ ทุกคนก็จะออกมาช่วยกันทำความสะอาดให้กับบริเวณวัด ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ทำได้ง่ายๆ และการทำเช่นนี้ก็สามารถทำได้กับทุกๆเรื่องทุกสถานการณ์ด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ คุณครูจากโรงเรียนอนุบาลเชียงราย ก็นำเด็กนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1 และก็อนุบาล 2 มาที่วัดพระแก้วอำเภอเมืองเชียงราย ก็เป็นกิจกรรมที่ทำทุกๆปี เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และรู้จักการปฏิบัติธรรม การทำบุญ รวมทั้งฟังธรรมเทศนาจากพระวิทยากรที่มาให้ความรู้ด้วยค่ะ
โดยทางวัดพระแก้วก็ได้แบ่งกลุ่มให้เด็กนักเรียนไปศึกษาหาความรู้ตามฐานต่างๆที่จัดเอาไว้ภายในวัดนะคะ อย่างเช่นการสอนให้เด็กรู้จักการทำบุญให้ทาน การปฏิบัติตัวให้สำรวมเมื่ออยู่ในวัด และตอบปัญหาธรรมะ และก็ยังปิดท้ายด้วยพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ
จริงแล้วเนี่ยการทำบุญเนี่ยทำได้ทุกโอกาสทำคือเมื่อมีโอกาสให้ทำได้เลยถ้าเราพร้อมหมายความว่าตัวเราพร้อมสิ่งที่เราจะทำเนี่ยพร้อมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาฬหบูชาหรือวันพระเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยวันทั้ง 3-4 วันที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาแต่เรื่องของการทำบุญเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตลอดเมื่อโอกาสนั้นมาถึงยกตัวอย่าง
ถ้าพูดถึงเด็กๆที่อยู่